ใช้คำว่าจุ่มดีกว่า ไม่ใช่คำว่าสุ่มหรอก เออ จุ่มก็คือแบบว่าแตะๆเฉยๆอะมาดูคนเกลือ ก็น่าจะเกลือนะ คือผมไม่ได้ตั้งงบไว้เยอะอะคือถ้าทำแบบที่เพชร combo กับบัตรได้อะคนมันน่าจะเติมเยอะ หมายถึงว่าต่อคนอะอาจจะเสียเติมบัตรแค่2-3ใบ แต่มันก็ได้เงินจากคนประเภทนั้นอะเยอะนะ แต่ถ้ามันหักด้วยวิธีการแบบเนี้ย คิดว่ามันจะมีกี่คน ผมก็เลยมีความรู้สึกอยู่ว่าไอ้ตัว2ตัว3 EX ส่วนใหญ่อะมันจะไม่ค่อยทำแบบนี้หรอก way ที่ดีที่สุดที่จะทำเงินได้ ผมก็ยังรู้สึกว่ามันน่าจะต้องเป็นแบบที่เปิดเพชรแล้วก็สามารถเติมบัตรเพื่อร่นเพชร อันนี้มันฮิตที่สุดแล้วยอดน่าจะดี เพราะว่าคนสามารถเติมได้เยอะ สุ่ม skip รัวๆเหี้ยโห skip รัวนี่โคตรใจแป้วอะถ้า skip รัวไอ้เหี้ย skip รัวแล้วแบบ เหมือนแบบใจแม่งหล่นไปด้วยอะให้เรื่องจริงก็ผมก็ข้ามแหละ แต่ว่าผมก็อยากจุ่มๆนิดนึงเป็นแบบให้หายอยากอะเออแต่เราจะไม่ไปเยอะมาก โอเค เรื่องแรกที่เราจะพูดกันก็คือ rate การันตีตู้รอ 3,150 เพชรอะที่การันตีอะผมเฉยๆนะ หมายถึงว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันเยอะหรือว่าน้อยไปหรือว่าอะไร แต่ที่ผมไม่โอเคคือการที่มันเติมบัตรเพื่อต่อไม่ได้อะแต่พอมันทำมาแบบนี้มันคือแบบแยกส่วนไปเลย คือถ้าจะใช้เพชรก็คือต้อง 3150 ถ้าจะใช้บัตรก็คือ 21 ใบ เออ คือมันไม่สามารถเอามา combo กันได้ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมไม่โอเค มันผิดคาดไง เออ คือผมมี budget ในการเติม แต่ว่าผมไม่ได้เยอะถึงขนาดที่แบบว่าแม่งซัดบัตรทุกใบอ่ะ ผมก็ตั้งใจว่าถ้ามันมา combo กันได้อ่ะ ผมว่าผมจะเอา แต่พอมันไม่ได้แบบเนี้ยแล้วเพชรผมมี1,600เงี้ยแล้วมันต้องใช้3,100เงี้ยไอ้ผมขาดอีกตั้งครึ่งหนึ่งอ่ะ เออ มันแบบมันเยอะเกินไป เออ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมตัดสินใจว่าตั้งใจจะข้ามนี่แหละ แต่วันนี้ก็คือเราก็มาจุ่มๆกันนิดนึงนิดเดียวพอ feel แบบ200-300เพชรประมาณนั้นแหละ แล้วเสียงหายไปไหนเนี่ย มีเสียงไหมเนี่ย หรือว่าเราไม่ต้องมีเสียงดีวะ เปิดแม่ง เปิดแม่งเลย ขี้เกียจเซตละ เออแต่อยากได้ยินเสียงเว้ย เวลานิกามันมาตีกลองมันจะได้ยินไม่ชัดอะดี เสียงไม่มาเดี๋ยวไม่ได้ลุ้น เออ นั่นน่ะดิ โอ้ย ทำไมตอนนู้นยังได้อยู่วะ จำเป็นต้องมีขนาดนั้นไหมครับตัวนี้ จริงๆไม่นะ เพราะว่าผมยังข้ามเลยอะ อันนี้ผมถือว่าข้ามนะ กดแค่แบบ 200-300นี่ถือว่าข้ามนะ ไม่ถือว่าเอาจริงนะ แล้วถ้าถอดเชื่อมใหม่ เกิดอะไรขึ้น อ้าวเหี้ยค้างไปแล้ว ผมว่าแม่งลางไม่ดีนะถ้าแบบว่าอึกอักแบบเนี้ย หรือว่ามันจะเป็นอุปสรรคให้เราข้ามไปวะคือถ้าเราข้ามไปมาอาจจะเจอแบบ ขุมทรัพย์ก็ได้นะเว้ย เฮียกูไม่รอแล้วโว้ย เฮ้ย ไม่หนุกเลยไม่มีเสียงนั่นน่ะดีเชี่ยตอนนั้นมันเซ็ตไงวะโทรศัพท์ว่า เซ็งวะแต่ตอนนี้มันเผลอนะ ตอนนี้มันเผลอนะ กูก็เผลอเหมือนกันตอนเนี้ย เชี่ยรอ ถ้าไม่รักไม่ทำขนาดนี้นะเว้ยมันจะไม่ออกมาจริงเหรอวะ มัน7 ปีแล้วนะมันดวงมัน reset ยังเนี่ย เอ๊ะ อุ๊ทอง32ได้ไหม32ได้ไหม คือมันไม่มีเสียงเกมมากลบความแบบเสียงถอนหายใจของผมอะตอนเนี้ย คือมีงบให้แค่ไม่กี่ร้อยนะเว้ย จินเบตัวนำโชค พี่เผลอ เผลอ ผมว่าไม่ใช่แล้ววะ ผมว่าเราควรหยุดแบบ ปล่อยให้ความเงียบมันเงียบแบบนี้แหละดีละ เสียงก็หายเกมก็เกลือ ไปเราไปพร้อมความเงียบกันให้แม่งจบที่ความเงียบแหละ เอาล่ะเราช่างแม่งเรื่องเสียงแล้วแป๊บนึง ไม่ไหวละตอนนี้ เอาล่ะเรามีตัวบูชายันอยู่3อย่างด้วยกัน สำหรับวันนี้ ในโควต้าอีกประมาณ200ไป เรามีนี่ นี่คือ การผจญภัยของกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดที่ไม่เคยอ่าน แต่ซื้อเพราะว่าชอบ แล้วเราก็มี รอ WCF ชุดบุกถล่มถึงอาจจะไม่ใช่เสื้อกล้ามแต่ก็ได้เหมือนกัน แล้วเราก็มี POP รอ ภาคเดดโรซาโดนแน่ เหมือนฟูจิโทระมากกว่า <laughs> เออก็จริงอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย ผมจะรอมันสวิปไปหน้าตัวละครผมจะกดเลย ฟูจิโทระเริ่มร้อนแล้ววะตอนเนี้ย เรามาเริ่มกันใหม่นะ รอ เอาเถอะ ทองเถอะ ยังไม่ทองเลยนะ 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2ตีไหม
It was at this moment that he knew. He fucked up.
กูอยากได้ยินเสียง โอ้ยอยากได้ยินเสียงอะ ขอร้องอะ ขอร้องอะ ขอร้อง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  นิกานะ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  เอ้ยใครมา อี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 อะไรตอนต้น stream อะ ใครมาหัวเราะอะไรอะใครมาแบบว่า กองช่วงกองแช่งอะไรอ่านไม่ทันอะ ไปไหนละ ไอ้เหี้ยหุบยิ้มไม่ได้ตอนนี้ <laughs> เอ้ยดวงผม reset แล้วเอ้ย ไอ้เหี้ยน้ำตาจะไหล <laughs> โอ้ยเหี้ยหน้าแดงเลยวะ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่มาเป็น สักขีพยานนะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากเลยเดี๋ยวผม ไป กินข้าวแล้ว ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ <laughs> กูได้ดีแล้วกูจะหนีอย่างเดียวตอนนี้